มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้ แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel กับเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมปังปีนาศไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดินบอลแต่ไม่ได้ ดี เอส มานะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดอีก สองร้อยห้าสิบ ดิมบอลที่เหลือและดูกันนะครับว่าผมจะได้ ดี เอส มาก่อนที่ผมจะเอาเหรียญไปแลกภายใน ห้า multi นี้หรือเปล่านะครับ เราไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห โผล่มา multi แรกมีช้างเลยนะครับ แต่ไม่มีนกนะครับผม ไม่มีไฟอีกต่างหาก อืม เกลือครับ multi แรก ประเดิมมาที่ multi แรกก็เกลือกันเลยนะครับ ไม่แน่อาจจะมาใน multi ที่สองก็ได้นะครับ เราไปต่อกันที่ multi ที่สองกันเลยดีกว่าครับ อือหือ ดีกว่าเมื่อ multi แรกตรงที่มีนกมาหนึ่งตัวแต่ไม่มีไฟเหมือนเดิมครับ ดูท่าแล้วน่าจะเกลือเหมือน multi แรกเลยนะครับเพื่อนๆ อืม ชัดเลยครับ เกลือเหมือนกับ multi แรกเลยนะครับ ได้เกลือมาสอง multi ติดๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ เกินปุยมุย ก็ยังมีความหวังนะครับว่าภายในสาม multi ที่เหลือผมยังจะได้ ดี เอส อยู่นะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สามกันเลยครับ นกสองตัว ความหวังที่เมื่อกี้ผมพูดไปสิ้นหวังก็เพราะไม่มีไฟตรงนี้แหละครับ เกลือครับ สาม multi ติดต่อกันแล้ว ตอนนี้ไม่ได้หวังว่าจะได้ ดี เอส แล้วนะครับ ขอแค่ เอส เอส อาร์ โผล่มาภายในสอง multi ที่เหลือก็พอแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สี่กันเลยดีกว่าครับ แต่ไม่มีอะไรเลยทั้งนกทั้งไฟทั้งชานส์ ไม่เกลืออีกแล้ว สี่ multi ติดครับ
何？
เอาละครับ มาต่อกันที่ multi สุดท้ายดีกว่าครับ นกสามตัว ชัดเลยครับ น่าจะไม่มี นั่นไงครับ เกลือ ห้า multi ติดต่อกัน โอ้โห ถามจริง ห้า multi ไม่มี เอส เอส อาร์ มาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เกินปุยมุย เดี๋ยวเราเอาเหรียญไปแลกตัวละคร ดี เอส กันมาเลยดีกว่านะครับ ค่าเสียหายของ ดี เอส ตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ดี บี นะครับ ไม่ขาดไม่เกินพอดีเป๊ะเลยครับ ในที่สุดผมก็ได้ ดี เอส ที่ผมอยากได้มาใน ไอ ดี นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอา ดี เอส ไปใส่เข้าทีมกันก่อนดีกว่าครับ มาครับ เอา ดี เอส ลงทีมกันเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเลเวลของ ดี เอส แล้วก็ไป Boundary Break ให้ถึงขั้น สี่ ก่อนนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นความปังพินาศของผมในคลิปนี้ ซึ่งปังพินาศกว่าคลิปที่แล้วอีกนะครับ สองร้อยห้าสิบ ดีมบอลของผมเนี่ยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่ง เอส เอส อาร์ นอกเกรดหน้าตู้ข้างตู้มาใน ไอ ดี นี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นใจกับความปังปีนาศของผมรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวพอผมปั้น ดี เอส ได้เต็มนะครับ ผมจะมาอัดคลิปลงแรงให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ดี เอส ตัวนี้เนี่ยนะครับ พอเรา Boundary Break จนถึงขั้น สี่ แล้วนะครับ พร้อมกับบอลอีกประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดี เอส ตัวนี้จะแจ่มขนาดไหนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน